ค่ะ มาดามวรรณนอร์เวย์นะคะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติ วันนี้วันพามาเปิด ไลฟ์สดกันอยู่ริมทะเลหน้าบ้านนะคะทุกคน ใครอยู่กับเราบ้าง ใครอยู่กับเราบ้าง มาคุยกันหน่อยเร็ว เราเปิดหน้า เราเปิดคลิปหน้าไอ้นี่เลยค่ะ หน้าวิวทะเลสวยๆนะคะ มาคุยกันหน่อยเร็ว วันนี้วันอาทิตย์ใครอยู่บ้านบ้างคะ ใครอยู่บ้านบ้าง ใครอยู่บ้านบ้างคะ วันนี้อากาศประมาณสิบกว่า นิดๆนะคะ ยังไม่ถึงยี่สิบกว่า แล้วบังเอิญวันเห็นมีแดด มีแดดอีกแล้ว บ้านนี้มีแดดแล้วอดไม่ได้ <laughs> ทำงานห่อเรือเสร็จแล้วนะคะ เราแพ็คเรือเสร็จแล้ว เอ่อ ขนขยะขึ้น รถที่เตรียมจะไปทิ้งแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยว เอ่อ วันพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ไปทิ้งขยะกันนะคะ พอทิ้งขยะเสร็จแล้วก็เดี๋ยววันก็ต้องเตรียมทำความสะอาดบ้านคืน คนที่เราไปยืมบ้านเขา คนเช่าเรานี่แหละ แต่เขาให้เรายืมบ้าน ยืมห้องที่เราให้เขาเช่านะคะ แล้วเราก็เลยยืมเขาสองอาทิตย์นะคะ แล้วพรุ่งนี้เราจะวันอังคารค่ะ วันคิดว่าวันอังคารวันน่าจะเดินทาง ใครหนอ ใครอยู่กับเรา สวัสดีค่ะทุกคน เราเอาวิวสวยๆมาอวด <laughs> มาดูวิวสวยๆกันครับ อากาศกำลังดีค่ะ อากาศกำลังดี ยี่สิบกว่ากว่า วันไลฟ์ไม่นานค่ะ วันไลฟ์แป๊บเดียว ไลฟ์ไม่นาน แค่จะให้ดูวิวสวยๆเฉยๆ เป็นไงบ้างคะทุกคน ใครอยู่ที่ไทย เอ่อ ฝนตกน้ำท่วมเป็นยังไงกันบ้างคะ ท่วมหลายจังหวัดไหม ทางนี้ เอ่อ ทางเหนือที่วันมาเที่ยวนี่ เอ่อ อากาศก็แค่ สวัสดีค่ะ ใครหนอ ใครคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากนอร์เวย์นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย <laughs> ใครเอ่ย ใครเอ่ย คนสวยใครเอ่ย Hi all my friend สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม บ่าวพง สวัสดีค่ะ วันเห็น พี่วันเห็นมีแดด อ๋อ น้องหยา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hi สวัสดีค่ะ I from Thailand แม่ but I live in Norway and today is they have uh good sun and then it I think it I have to go out a little bit to show the view to all my friend. บ่าวพงเป็นยังไงบ้างคะ เมืองไทยเป็นไงบ้าง ฝนตก ฝนตกน้ำท่วมไหม ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ รายงานตัวแล้ว สวัสดีทุกคนค่ะ Hi all my friend good everything อือฮึ Okay I'm good everything also I have to I have come holiday in the โอเค ฝนตก ดูแลตัวเองด้วยนะ ดูแลดูแลตัวเองด้วย I am okay also I am okay now we I have holiday and I come uh in in hometown from my husband in Norway and we have holiday it uh three week โอเค อยู่กรุงเทพฝนตกแรงมาก ดูแลตัวเองด้วยนะคะ บ่าวพงดูแลตัวเองด้วยนะ ทางนี้ก็ปกติมีฝนมาหลายวันแล้วค่ะ เพิ่งมีวันนี้แหละที่มีแดด พี่วันเห็นมีแดด พี่วันก็เลยพาออกมาดูวิวเฉยๆค่ะ เอามาโชว์วิว <laughs> มาขายวิว <laughs> พามาดูวิวค่ะ พามาดูวิว ครับ ดูแลตัวเองด้วยเนอะดูแลตัวเองด้วยนะ ใครอยู่เมืองไทยดูแลตัวเองด้วยนะคะ ฝนตกน้ำแรงนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้เป็นทุกที่เลย โอเค Now here is uh klokka four in midnight เอย in night ikke midnight in evening. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราคุยกันไปนะคะ อยู่กับเราก่อน เราพามาดูวิวสวยๆนี่ครับ นี่นะ อันนี้ก็บ้านสองหลังเนี้ยมันก็จะคล้ายๆเหมือนแบบว่าเขาเอามาไว้พักเรือค่ะ เขาทุกคนเขาเอาเอามาไว้พักเรือนะคะ ส่วนบ้านวันน่ะเดินขึ้นไปมันจะมีภูเขา ทุกคนเห็นภูเขาไหมคะ นั่นแหละค่ะ เราเดินขึ้นไปอีกไม่ไม่นานมากนะคะ ประมาณยี่สิบอ่าประมาณสิบนาทีค่ะ แต่ทีเนี้ยวันเห็นแดดดี นี่นะคะ เลยพาทุกคนมาดู ครับผม สวัสดีค่ะบ่าวพงษ์ดูแลตัวเองครับ ไปครับ โอเคครับ พักผ่อนค่ะ พักผ่อน พักผ่อนไปค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วน้องหยาเป็นยังไงบ้าง น้องหยาเป็นยังไงบ้างคะ น้องหยาสบายดีไหมเอ่ย น้องหยาอยู่ ยู เค เอ้ยอยู่ ยู เค ใช่ไหม เป็นยังไงบ้างคะ อากาศดีไหม อากาศดีไหมเอ่ย อากาศดีไหม ทางนี้ตอนนี้วันนี้อากาศดีค่ะ แต่เดี๋ยวพี่วันกลับเอ่อทางใต้วันอังคารแล้วก็ไม่น่าจะอากาศดีแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็จะไปเจอ อากาศแย่ๆอีกนะคะ นี่นะคะ เราพามาดูอากาศเฉยๆค่ะทุกคน มาชมอากาศกันนะคะทุกคน วันนี้ทานอะไรหรือยัง น้องหยาวันนี้ทานอะไรยังคะ วันนี้ทานอะไรหรือยัง ใช่ สวยสวย สวยเวลาพอมันมีแดดนี่แหละ น้องหยา <laughs> เลยต้องพามาดูตอนมันมีแดด มันสวยตอนมันมีแดดนี่แหละ พอมันไม่มีแดดมันไม่สวยอะทุกคนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่วันหมุนกล้องให้ดู เดี๋ยวนะ ใช่ค่ะน้ำทะเลแต่ว่ามันไม่มันไม่สามารถจะลงไปเล่นได้นะคะ เพราะว่ามันหนาวมากอะ เนี่ยค่ะ มันไม่สามารถจะลงไปเล่นได้นะคะ เพราะมันหนาวจริงๆ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันพี่วันหมุนให้ดู นี่นะคะทุกคน นะคะ โอ้ย นี่นะคะ ทะเลสวยแต่หนาวค่ะ แต่มันไม่ใช่ชายหาดที่แบบว่าเราสามารถที่จะเอ่อลงไปเล่นได้อะค่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ชายหาดที่เราเอาลงไปเล่นได้ คือทางนี้เป็นทางที่เวลาเราจะเอาเรือลงไปตกปลาเราก็จะเอาเรือลงทางนี้กันนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเราแต่ปีนี้วันยังไม่ได้ไปตกปลาเลยอะ เพราะว่าไอ้นี่มากเลย เพราะอากาศไม่ดีเลยไม่ได้ไปค่ะทุกคน เลยไม่ได้ไป แต่หวังว่าปีหน้าเราจะได้มาดูคลิปไปตกปลากันนะคะทุกคน นี่ครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะน้องยา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ไว้ไลวันเอ่อพี่วันไลฟ์ไม่นานหรอกค่ะไลฟ์แป๊บเดียว แค่พามาดูอากาศเฉยๆ พามาดูอากาศ พามาดูอากาศนี่ สวยงาม สวยงามนะคะ พามาดูอากาศเฉยๆค่ะ สวยเนาะ เนี่ยทุกคน โอ้ย ต้องถือกาแฟมาทามาดื่มกาแฟแถวนี้ด้วยค่ะ ต้องถือกาแฟมาดื่มด้วย ถึงจะได้บรรยากาศเนาะ เออ เฮ้ย เนาะเนาะสวยเนาะสวยเนาะนี่เดี๋ยวพี่วันหมุนกล้องให้ดูเด้ดูดิโอ้ย สวยสวยไว้มาเที่ยวนะคะน้องหยา ไว้มาดูแสงเหนือกันนะ ไว้มาดูแสงเหนือ เดี๋ยวบ้านเสร็จเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวมาดูแสงเหนือกันครับ โอ้ยนี่นะคะ นี่นะคะทุกคน นี่ครับ นี่เดี๋ยววันพาไปดูดอกไม้ทุกคน ดอกอันนี้สวยมาก ไม่รู้ดอกอะไรค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ นี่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 นะคะ นี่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 ไม่รู้ดอกอะไรนี่นะคะ นี่นะคะ ใช่ค่ะ น้ำทะเลเป็นสีฟ้าสวยมากค่ะ ดอกอะไรไม่รู้ นี่ค่ะ สวยมากค่ะเนี่ยค่ะ สวยมาก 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 สวยจริงๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่นี่นี่นี่พี่ออนพาไปดู ใกล้ๆนี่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 แต่แบบว่าเย็นมาก เย็นมาก หนาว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  นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนสาหร่ายจะเยอะอยู่ค่ะ เหมือนสาหร่ายจะเยอะอยู่ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นภูเขาค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคน นี่ นี่ค่ะ ไปครับทุกคนขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะน้องหยาแล้วเราคุยกันใหม่ค่ะ ขอบคุณนะคะบ่าวพงษ์ bye bye นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาเรามาดูบรรยากาศกันใหม่นะคะ อันนี้พี่วันพามาดูเฉยๆ แล้วมาคุยกันนะ สวัสดีค่ะน้องหยาขอบคุณนะ bye bye ค่ะ แล้วเราเจอกันอีกค่ะ พามาดูวิวเฉยๆ สวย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 ไว้มาเที่ยวนะน้องหยา ไว้มาเที่ยวนอร์เวย์นะคะ นี่ครับ ลากันด้วยวิวภูเขาตรงนี้นะ ขอบคุณค่ะ แล้วมาเจอกันค่ะทุกคนขอบคุณนะคะ bye bye ค่ะ แล้วมาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ